สวัสดีครับผมครูเป้งนะครับและนี่คือ ด็อกเตอร์ชัวร์ Channel ครับคลิปในวันนี้ผมจะมาสอนให้ทุกคนนะครับซื้อฉลากดิจิทัลในราคา แปดสิบ บาท ผ่านแอปเป๋าตังจะมีวิธีการยังไงเข้าไปดูกันได้เลย ในตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่หน้าหลักของแอปเป๋าตังแล้วนะครับให้ทุกคนสังเกตที่แอดโฆษณาตรงกลางหน้าจอนะครับจะมีคำว่าซื้อฉลากดิจิทัล แปดสิบ บาทง่ายขึ้นเงินได้ทันทีคลิกเข้าไปนะครับเราก็จะเข้าไปในส่วนของการซื้อฉลากดิจิทัลนะครับนี่คือช่องทางแรกนะช่องทางต่อมาหากแอดโฆษณาไม่ขึ้นนะครับให้ทุกคนไปที่แท็บบริการด้านล่างนะครับคลิกเข้าไปนะครับแล้วสังเกตคำว่าโครงการและมาตรการรัฐนะครับเลือกที่สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับคลิกเข้าไปนะครับเราก็จะสามารถเข้าไปในส่วนของการซื้อฉลากดิจิทัลได้เช่นกันนะครับในกรณีที่เราเข้าใช้งานเป็นครั้งแรกนะครับเราก็จะเจอกับหน้านี้นะครับซึ่งจะเป็นหน้าในการอธิบายการใช้งานนะเขาจะมีอยู่สองหน้าเห็นไหมครับ อ่ะนะกดเลื่อนดูแล้วกันนะครับจากนั้นกดที่ปุ่มเริ่มใช้งานนะครับพอเรากดที่ปุ่มเริ่มใช้งานเขาก็จะมีข้อตกลงและเงื่อนไขนะครับก็ให้เราเลื่อนอ่านข้อความจากบนลงล่างนะจากนั้นนะครับเช็คบล็อกที่ยอมรับเงื่อนไขการบริการนะครับแล้วกดที่ปุ่มตกลงนะครับเราก็จะเข้ามายังหน้าหลักของแอป ในหน้าหลักของแอปพลิเคชันนี้นะครับเขาก็จะมีข้อมูลของฉลากงวดที่ผ่านมานะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการค้นหาเลขเด็ดด้วยนะด้านล่างนะครับจะมีแท็บอยู่สามแท็บนะครับแท็บแรกจะเป็นหน้าหลักนะครับแท็บต่อมานะครับจะเป็นฉลากของฉันนะครับซึ่งผมยังไม่เคยซื้อเลยเห็นไหมนะครับงวดปัจจุบันก็ยังไม่ซื้อนะครับงวดย้อนหลัง ก็ยังไม่มีนะครับผมใช้งานเป็นครั้งแรกเช่นกันนะครับ สุดท้ายแท็บอื่นๆนะครับก็จะมีประวัติการซื้อฉลากประวัติการขึ้นเงินรางวัลสลากดิจิทัลนะครับแล้วก็บัญชีที่เราเอาไว้ใช้ผูกเพื่อรับเงินนะเดี๋ยวเรากลับมาที่หน้าหลักนะครับ ต่อมานะครับหากเราต้องการที่จะซื้อฉลากดิจิทัลนะครับให้เรากดไปที่ปุ่มซื้อฉลากดิจิทัลนะครับแล้วพิมพ์ตัวเลขที่ต้องการนะผมจะขอพิมพ์ตัวเลขสามตัวท้ายแล้วกันนะครับห้า สอง สี่นะครับจากนั้นกดที่ปุ่มค้นหาตัวเลขครับ เลขห้า สอง สี่ที่เราค้นหาเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะขึ้นมาให้เราเลือกซื้อนะครับเราก็สามารถเลือกซื้อได้เลยนะในขั้นตอนนี้ ต่อมานะครับในกรณีที่เราต้องการซื้อเลขแค่สองตัวท้ายล่ะนะครับเราจะทำยังไงนะกดที่ปุ่มล้างค่าหนึ่งทีนะครับจากนั้นเลื่อนไปที่ตำแหน่งห้ากับหกนะครับแล้วเลือกเลขสองตัวท้ายนะผมเลือกที่เจ็ดเก้านะครับจากนั้นกดที่ปุ่มค้นหาตัวเลขนะ เลขเจ็ดเก้าสองตัวท้ายที่เราค้นหาเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะขึ้นมาให้เราดูนะ ในกรณีที่เราต้องการซื้อเลขชุดนะครับ ให้เราพิมพ์เลขไปเลย หก ตัวแล้วกดที่ปุ่มค้นหาเลขนะครับ เราก็จะเจอเลขชุดที่แอปพลิเคชันเขาเปิดขายนะครับ และที่สำคัญก็คือใบละ แปดสิบ บาทเท่านั้น เลข สี่ ใบนี้นะครับ ถ้าไปซื้อข้างนอกเนี่ย ห้าร้อย นะครับ แต่ซื้อในแอปแค่ใบละ แปดสิบ นะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อเลขที่ผมต้องการแล้วกันนะครับ ก็คือ ห้าสองสี่ กดเข้าไปนะ โอเค เดี๋ยวผมขอเลือกหาก่อนละกันนะ ห้าสองสี่ เอาตัวไหนดีวะ อืม อ่า เจอแล้ว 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 แปดเก้าเก้าห้าสองสี่ นะ เลือกไป หนึ่งใบ เห็นไหมครับ หลังจากที่เราเลือกแล้วนะครับ เขาจะมีการนับถอยหลัง สิบห้า นาทีนะ เราจะต้องชำระเงินนะครับ ในขั้นตอนนี้เราสามารถเลือกฉลากเพิ่มได้นะ อ่ะ นะ เดี๋ยวผมจะลองเลือกฉลากเพิ่ม เห็นไหมครับ อ่า ก็จะมี สองใบและจำนวนที่เลือกนะครับ เอาอีกก็จะมี สาม ใบแล้วจำนวนที่เลือกนะครับ ผมขอเลือกแค่ใบเดียวแล้วกันนะครับ แปดเก้าเก้าห้าสองสี่ จากนั้นกดที่ปุ่มตรวจสอบฉลากนะครับ เราก็จะเข้ามายังหน้าในการตรวจสอบฉลากนะครับ หลังจากนั้นให้กดที่ปุ่มชำระเงินนะครับ เพื่อทำการชำระเงินนะ อ่า ในขั้นตอนนี้เราจะต้องมีเงินในแอปเป๋าตังนะครับ ในส่วนของ G Wallet ถ้าไม่มีก็ให้เติมเงินครับ ในขั้นตอนการเติมเงินนะครับ ผมคงไม่ต้องอธิบายนะ ผมคิดว่าทุกคนคงเติมเป็นหมดแล้วแหละนะครับ หลังจากที่เราเติมเงินเสร็จแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ เงินใน G Wallet ผมก็มีแล้ว แปดสิบ บาทเห็นไหมอ่ะหลังจากนั้นกดที่ปุ่มยืนยันการชำระเงิน แล้วใส่รหัสแอปเป๋าตังลงไปครับ แค่นี้นะครับเราก็จะสามารถซื้อฉลากดิจิทัลได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับผมมีแล้วหนึ่งใบนะครับ กดที่ปุ่มดูฉลากของฉันนะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของงวดปัจจุบันก็จะมีตัวเลขฉลากที่เราเลือกนะครับ ส่วนในงวดย้อนหลังผมยังไม่มีนะ โอเคนะครับ กดที่ฉลากนะครับ เราก็จะเห็นใบจริงของฉลากนะครับ เห็นไหม แปดเก้าเก้าห้าสองสี่ นะครับ นี่คือใบจริงของเรานะ และนี่ก็คือขั้นตอนในการซื้อฉลากดิจิทัลผ่านแอปเป๋าตังนะครับ ในราคา แปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่มีข้อสงสัยที่อยากจะซักถามนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปจาก ด็อกเตอร์ ชัวร์ Channel ครับ ขอบคุณครับ